อดีตเมีย ครูไพบูลย์โพสต์เดือดหลังกระต่ายพรรณนิภาแถลงมีลูกด้วยกันจริง ฟาด สาม ปีที่รอคอย จากกรณีนักร้องลูกทุ่งอินดี้อีสานกระต่ายพรรณนิภา ออกมาแถลงยอมรับว่าได้ตั้งท้องและคลอดลูกแล้วเป็นเรื่องจริง ซึ่งพ่อของลูกก็คือครูไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายและผู้จัดการส่วนตัว ตามที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาปกปิดแต่อย่างใดด้านครูไพบูลย์ก็ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวถึงประเด็นที่โดนกล่าวหาเรื่องผิดศีลธรรม หลังโดนขุดประเด็นที่อดีตภรรยาเคยออกมาแฉว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์เกินเลยระหว่างครูกับลูกศิษย์ว่าตัวเองและอดีตภรรยามีปัญหากันอยู่แล้ว น้องไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง และได้หย่ากับอดีตภรรยาเมื่อสามปีที่แล้ว ยืนยันว่าไม่ได้บาดหมางกัน แต่ล่าสุดก็ทำเอาโซเชียลหูผึ่งตาลุกวาวกันอีกรอบเมื่อทางด้านอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดฟาดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า สาม ปีที่รอคอย ขอบคุณฟ้าที่มีตา และระบุอีกว่าถ้าไม่มีโควิดจะจ้างรถแห่ให้คนอำเภอผาขาวเต้น พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าหลุดจากคำครหานี้แล้ว ในขณะที่คอมเมนต์ต่างก็เป็นไปในทางทิศเดียวกันว่ายินดีด้วยที่หลุดพ้นเวรกรรมมีจริงเห็นชาตินี้เลยแฟนใหม่คุณน่าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาชื่นชมที่อดีตภรรยานั้นอดทนในเรื่องราวที่ผ่านมาด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ